ตอนนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวผัดโป๊ะแตกมาทานนะจ้าทุกคนจ้า มาจ้าทุกคนจ้า ก๋วยเตี๋ยวผัดโป๊ะแตก มาทำงานที่นิปาน่านะคะ ก็เลยสั่งมานะคะทุกคนนี่ เป็นเส้นใหญ่นะคะ มีหมึกนะคะ ทุกคน แล้วก็กุ้งนะคะ นี่ค่ะ มีหมึกแล้วก็กุ้งทุกคนนะ ชิมด้วยกันนะจ๊ะ กล่องนี้ 100 นะคะทุกคน ชิมให้เพื่อนได้ดูนิดนึงนะจ๊ะ รสชาติเป็นยังไงจ้า เป็นเหมือนผัดกะเพรานะคะ ทุกคน เป็นแบบรสชาติคล้ายๆ กะเพราเลยจ้ะทุกคน มีเส้นใหญ่ มีลูกชิ้น แล้วก็มี นี่จ้ะ เส้นนุ่มมาก เผ็ด ก๋วยเตี๋ยวผัดโป๊ะแตก มีหมึก มีกุ้ง มีลูกชิ้นปลา ใส่ไข่ลงไปด้วยจ้ะ เส้นใหญ่นุ่มๆ นะคะ ทุกคนชิมให้เพื่อนดูนิดนึง กุ้ง สดมาก อีกคำหนึ่ง ชิ้นปลา เส้นใหญ่ เส้นเยอะ มาทุกคน อีกคำหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า แซ่บ เผ็ดแซ่บ เผ็ดอีกแล้ว เมื่อคืนกินของเผ็ดปวดท้องนะคะทุกคน มาคำสุดท้ายจ้ะ ขอตัวไปทานต่อก่อนจ้า บ๊ายบาย อร่อยมาก เส้นเยอะมากตัวนี้ เส้นทั้งนั้นเลย โอเค เส้นเยอะจ้า อร่อยจ้า ทอดมันปลากรายจ้า มีน้ำจิ้มนะคะทุกคน มาชิมด้วยกันนะคะ นี่มีแบบนี้ให้ด้วยจ้า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บนะจ๊ะ ราดน้ำจิ้มลงไปเลยจ้ะทุกคน จ้า ราดลงไปเลยแบบนี้จ้า มาชิมด้วยกันนะคะทุกคน มาชิมด้วยกันเลยจ้า เอาพริกออกก่อน พริกเผ็ด นี่ค่ะทุกคนจ้า ทอดมันปลากรายนะจ๊ะ ของร้านตาหมูนะทุกคน นุ่มอร่อยมาก ทุกคนจะกินกับข้าวนะจ๊ะทุกคน แบบนี้นะจ๊ะ เหยาะน้ำจิ้มลงไปนิดนึงแบบนี้ คำใหญ่ๆ จ้า ทุกคนแบบนี้จ้ะ กินกับข้าวนิดนึงนะจ๊ะ มาแซ่บด้วยกันจ้า ชิมให้ดูคำหนึ่ง อร่อยมาก คน นุ่มๆ เลยจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บมาก Yummy คำนี้ นี่ทุกคน มีทั้งหอมซอย มีทั้งแตงกวานะจ๊ะ มา ชิมดูจ้ะ อร่อยมาก กล่องนี้ 120 ให้มาเยอะมาก ทุกคนขออนุญาตใช้มือนะทุกคน ใช้มือแบบนี้ นี่ มา ข้าวหก อร่อยมากทุกคนจ๋า ให้ผักมาเยอะ เดี๋ยวขอตัวไปทานต่อให้เสร็จนะคะ นี่นะคะ อร่อยมาก โอเคจ้า ไปก่อนจ้า